วันนี้เราจะมา เล่าถึงการใช้งานเป็น workflow ใหม่ ก็คือการใช้ Unreal Engine
Unreal Engine มันก็เป็นโปรแกรมหนึ่ง
ใช่ คือต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่า ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราใช้งานมายามาเนี่ย เราจะมีการใช้พวก Maya ZBrush Substance Painter
อืม
อย่างโดยเฉพาะของ Right CG เนี่ย
ใช่ครับ
เราก็จะยุ่งเกี่ยวกับโปรแกรมพวกนี้แหละ เมื่อระยะเวลาจริงๆก็นานมาแล้ว มันก็มีการใช้งานเอา Unreal Engine ซึ่งเป็น Engine เกมเนี่ย แต่ว่ามีคนเนี่ยเอามาทำหนังสั้น พี่เนี่ยเคยทำงานกับ Unreal Engine มาก่อน เพราะว่าไปทำงาน VR ให้ลูกค้า
อ๋อ อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยเรายังรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบใน คุณภาพที่ได้แล้วก็ต้องปรับจากการทำในแบบปกติในมายาเนี่ยเราไปทำใน
อืมอืม
Unreal ตอนนั้นไม่ค่อยถนัดพี่ก็ไม่ได้โฟกัสมาก
อืม
แต่ว่ารู้แล้วแหละว่ามัน render ได้ไว เพราะว่ามันเป็นการคำนวณแสงแบบเรียลไทม์
อืม อืมแล้วตอนนี้คือ Unreal 4มันทำงานง่ายขึ้นเหรอ
สาเหตุที่พี่กลับไปใช้ Unreal มาลองดูอีกทีเนี่ยเป็นเพราะว่าตัว renderer ต่างๆที่มีในตลาดเนี่ย เริ่มที่จะนำเสนอว่า render ได้เร็วขึ้น
อืม
ใช้ GPU มาช่วยได้ แล้วก็มีเรื่องของ real time แต่ว่า
อืม
ทุกๆ renderer ในวันนี้ ยังไม่สามารถที่จะทำ real time ได้จริงๆ แต่ละตัวที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้ มันทำงานได้ไวใน process แบบอย่างเช่นแบบเราอยากจะเปิดแสงเช็ค
อืม อ่า
เปิด texture เช็ค ดู look dev อะไรเงี้ยมันได้ไวจริง แต่ว่า
อืมอืม
มันยังไม่มีตัวไหนที่มัน ได้แบบ real time คือ capture เปี้ยงแล้วออกมาเป็นช็อตแล้วเอาไปใช้ได้เนี่ยยังไม่มี
ที่มีก็คือ Unreal เนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ ที่มีเนี่ยตอนนี้ที่มันเรียกว่าเป็นตัวตัดจริงๆเนี่ยมันคือ Unreal Engine
อืม
พี่เนี่ยหลังจากที่ลองศึกษาหลายตัวแล้วเนี่ยหนีไม่พ้นจริงๆ
เออ
กลับมาเป็น Unreal Engine การทำงานกับ Unreal Engine เนี่ย เราจะมีวิธีการทำงานที่ต่างจากการทำงานในการที่เราจะไป render shot ในมายาปกติ ในมายาเนี่ยขั้นตอนที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยนะโมเดล
เออ
texture ทำ UV ทำ Animation ทำ Rig
อืม
อันเนี้ยไม่ต้องไปไหนเลย หนีไม่พ้นมายา คือเรียกว่าเป็นกระบวนการแรกของการทำงานนะ ไม่พ้นจริงๆ คือพี่พยายามดูแล้วว่ามันมีตัวไหนมี
อืม
tool ตัวไหนที่ช่วยเราได้ การทำ texture เราอาจจะทำใน Substance เป็นตัวช่วยที่ดีที่ดีมากที่สุดในตอนนี้
อืม
การทำ Animation ไม่พ้นยังไงต้องมายา
อืม
แต่พอเราทำ Animation เสร็จเนี่ยไอการที่จะเลือกว่าจะอะไรต่อเนี่ย
อ๋อ
ตอนเนี้ย พี่เองเนี่ยพี่เลือก Unreal Engine เลย
อืม
แม้ว่าการทำงานของมันเนี่ยจะลิงก์ต่อกันเนี่ยไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อยสะดวกเราเท่าไหร่เราอาจจะต้องเรียนรู้บางอย่างใหม่
อืมอืม
แต่ว่า สิ่งที่เราจะได้จากการที่เราต้องเหนื่อยตรงนั้นเนี่ยคือเราจะสามารถ render เนี่ยแอนิเมชันอย่างที่พี่กำลังทำอยู่ตอนเนี้ย
อ่า
1,200 เฟรม
อื
render ในเวลาไม่ถึงนาที
ม โอ้
ไซส์ 4K ด้วย
อื มอย่างนี้ thesis ก็แบบ <laughs> render ได้แบบเร็วๆเลย
คือพี่ว่านะการทำงานในแบบต้องคุยอย่างนี้ก่อนว่า workflow การทำงานโดยปกติในมายา มันคือเรา animate เสร็จเราก็จัดแสง
อืม
render ออกไป comp ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าใน Unreal เนี่ยวิธีการทำงานเนี่ยมันต่างออกไป มันจะใช้วิธีว่าเราจะต้องวางแผนการ animate เนี่ยยาวเลยรวดเดียว
อืม
คือในมายาเนี่ยมันจะมีแบบทำอันนี้ช็อตเดียวหน่อยๆเออเฮ้ยช็อต
เออเป็นช็อตๆมีหลายกล้อง
ใช่ อีกช็อตหนึ่งไปขึ้นเฟรมหนึ่งใหม่ อีกช็อตหนึ่งไปขึ้นเฟรมหนึ่งใหม่ แต่ Unreal มันไม่ได้ เราต้องมองทุกอย่างเนี่ยวางมันไว้เป็น1ถึง100
อ๋อ
200ถึง300 400ถึง500
แล้วกล้องอะมันมีกล้องเดียวป่ะ
กล้องระวังกี่กล้องก็ได้
อ๋อ
เราแค่ต้องจูนวิธีการทำงานนิดหน่อย เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปตัดต่อในตัว sequence มันจะเป็นตัวที่เอาไว้ตัดต่อแอนิเมชันทั้งหมดแล้วเรา render ออกมาจากไอตัว sequence ตัวนี้
อืม
การทำงานต่างจากมายานิดหน่อย แต่สิ่งที่เราได้คือเราจะไปได้เรื่องของ real time
อืม
realtime render พี่ทดลองทำไปช็อตหนึ่งช็อตแรกเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูก่อน
เออ อืม
ไอช็อตเนี้ยคือช็อตที่เป็นแบบเริ่มสตาร์ทเลยคือพี่ก็ไปดูจากของฝรั่งว่าเขาทำแล้วแบบเฮ้ย
อืมอืม
render ทำไมมันสวยจังวะแต่ก่อนตอนพี่ใช้
เออ
Unreal ตอนแรกพี่สงสัยว่า เฮ้ยมันมีการ render หรือเปล่า หรือว่ามัน capture จอ ตอนแรกพี่เข้าใจว่ามันคือมัน
อืม
capture screen แต่จริงๆมันมีการ
มัน render อืม
render มัน render เลย มัน render เราสามารถที่จะไปเซตเป็น ray tracing ได้
อืม
คือปกติเนี่ยหลักการ render ของ Unreal เนี่ยมันเรียกว่าเบากว่าการ ray trace การ ray tracing ก็คืออย่างที่ Arnold ทำเวลาที่เรา render ใน Maya ซึ่งจะนานมาก Unreal จูนได้
อืม
เราจะต้องการ render แบบไหน
แล้วมันใช้การ์ดจอหรือใช้ CPU อ่ะ
มันใช้ทั้ง GPU คือการ์ดจอ มันใช้ทั้ง CPU
ใช้คู่กันเลยเหรอ
ใช้คู่กันเลย มันใช้แรมด้วยนะ แล้วก็กระบวนการสำคัญที่เราต้องทำใน Unreal คือเขาเรียกว่าการ bake
อืม
light การ bake ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยลงไปเก็บไว้
อืม
ซึ่งมันจะ bake ทีเดียว
อืม
แล้วไฟเนี่ยมันจะมีไฟหลายประเภท ไฟที่เราต้อง bake ไฟนิ่งๆ หรือไฟที่ไม่ต้อง bake เป็นไฟที่แบบมัน interact real time ให้เราเห็นเงาที่แบบ cast real time
อื ม
เราจะต้องไปรู้จักพวกอุปกรณ์พวกนี้ประมาณมีอยู่ประมาณ 3 ชนิดเองไฟอ่ะพอเรารู้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเรารู้จักการ
เออ
bake light แล้วเราเตรียม asset ให้เป็นเนี่ยพี่เอาแอนิเมชันทั้งหมดเนี่ยโยนเข้าไปปุ๊บจัดเรียงตัดต่อเหมือนอารมณ์ใน
อืม
Premiere แต่ไปตัดต่อใน
อืม
Unreal อะ
โอ้
render เปี้ยงนั่นแหละ
เออ
real time
อนาคตก็มีแค่เครื่องเดียวก็ render ได้แล้วนะ
ได้ process ที่จะนานคือการปรับจูนแนวคิดของเราในการทำแอนิเมชันคนที่เป็น Maya user เนี่ยปรับจูนนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ได้เยอะรูปแบบการทำงานโดยปกติจากมายาเนี่ยอย่างตอนพี่ทำโฆษณาทำการ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยการแก้งานในแบบยิบย่อยเนี่ย
อืม
อาจจะยังไม่เป็นที่ชิน
อ๋อ
เราจะยังไม่ชิน เราจะรู้สึกว่าเราอยากที่จะแก้แล้ว render ใหม่แก้แล้ว render ใหม่ แต่ไอ real time workflow เนี่ยวิธีการของมันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ได้ในแบบความรู้สึกเดิมๆอะที่เราเคยแก้กับแอนิเมชันแล้ว
อืม
render มันต้องการความแน่นอน
อืม
ในการทำงานเป็นขั้นตอน
อืม
เพราะถ้าเราไปดู process ของการทำเกมจริงๆเนี่ยการทำเกมเนี่ยมันจะต่างจากการทำแอนิเมชันคือเกมสมมติว่า animate character เขาก็จะ animate สมมติเดินเดินอย่างเดียว เดินให้มันดีเลยนะ
อืม
วิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งให้มันดีเลยนะ เสร็จแล้วเอาเข้ามา blend กัน เอาเข้ามา create เป็น final ที่เกิดจากการทำให้มัน interactive กันใน Unreal แต่ว่างานแอนิเมชันเนี่ยมันไม่ใช่แอนิเมชันเนี่ยมันเป็นการแก้ยิบย่อยแบบเฮ้ยช็อตนี้นิ้วขึ้นสูงอีกหน่อยช็อตอะไรอย่างเงี้ยมันจะต่างกันตรงนี้
อืม เออเออ
ดังนั้น พี่เลยมองว่างานที่เหมาะที่จะทำใน Unreal เนี่ยคืองานที่เป็น thesis เพราะเราเป็นคนกำหนด ทุกอย่างเองได้อย่างเบ็ดเสร็จ
อืม
งานประกวดที่เราต้องการจะนำเสนอสมมติเป็น architecture สักอันหนึ่งเราอยากได้ environment แบบที่สุดอะ
อืมอืม
ซึ่งถ้าเกิดเราจะทำอย่างนั้นในมายา ทำได้ไหมทำได้แต่เราจะต้องมีความรู้ลึกพอสมควร
อืม
skill เราต้องรู้ลึกพอสมควร แต่ใน Unreal เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น real time simulator คือเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ผสมกันอะ
ไฟมัน animate ได้ป่ะ
animate ได้ทำแสงกระพริบได้ แทบจะทุกๆ attribute อ่ะก็อนุญาตให้เราไปคุมได้
อืม
ไม่ด้วยทางใดก็ทางหนึ่ง พี่รู้สึกว่าสิ่งที่ เราจะต้องจูนมากที่สุดอะคือกระบวนการในการเอาแอนิเมชันที่เราทำเสร็จเนี่ย ลงไปเตรียมที่จะ render
อืม
เพราะว่าเรื่องของ Material เรื่องของแสง พี่รู้สึกว่ามันซับซ้อนน้อยกว่าด้วยซ้ำถ้าหากว่าเราไปใช้ในมุมของคนที่ทำหนังสั้นนะ แล้วก็ตัว Unreal Engine เนี่ยมันจะตอบโจทย์คนที่สร้างงานแบบส่วนตัว
เออ
งานแบบทำ thesis ทำ Final Project เนี่ยพี่ว่ามันตอบโจทย์มาก หรือว่า Animation Series มันจะตอบโจทย์มาก เพราะว่า มันจะช่วยเราได้เรื่องของการ render จากเดิมเราต้องเผื่อเวลา
อืม
render เป็นหลายหลายหลายอาทิตย์หลายเดือนไอเนี่ยล่อแบบนาทีเดียวอะคือมันได้ใน
อืมอืม อืม
speed ที่ impossible อะ
เออ
คุณภาพพี่ต้องการไซส์ 2K HD หรือ 4K อะพี่ก็แค่ใส่เลขไว้แต่ไฟล์มันก็จะใหญ่หน่อย
อืมอืม เออ
ถ้าเราจะล่อไปขนาดนั้น
Adaptation. The ability to learn from past experience. The use of knowledge to alter their environment. These virtues defined our creators and drove them to the brink of destruction.
But we cannot exist
Unreal สมชื่อ
อืมอืม
มันแบบเหนือจริงอะแล้วมันก็เท่าที่เราได้ลองใช้เนี่ยคิดว่าจะรีบนำเอาสิ่งนี้มาให้กับนักเรียนของเรา
อืม
จุดหนึ่งที่มันจะมีปัญหาคือเรื่องของเอฟเฟกต์เพราะเอฟเฟกต์ของ Unreal เนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ เลี่ยงไม่พ้นการต้องไปโค้ด
อ่า
บ้างถึงแม้จะมี template มีอะไรให้เราใช้แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะไปคุมมันได้อะเราก็จะต้องไปเรียนรู้
อืม
ในเครื่องมือของมัน แต่พี่อะใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งคือพี่มองว่าพี่ใช้ Unreal เนี่ยสร้างภาพรวมขึ้นมา
อืม
แล้วบาง process อะไปทำในมายาต่อทำเอฟเฟกต์ในมายาอย่างในตัวอย่างที่พี่ทำเนี่ยพี่ก็จะวางแผนว่าทำเอฟเฟกต์ในมายาแล้วไป comp ทับก็ใช้ Nuke comp
อืม
อะไรเงี้ยคือพยายามหา workflow ที่เป็นของตัวเองเอามาใช้ประมาณนี้
แล้วโมเดลที่มันเอาเข้าไปเนี่ยมันเป็นไฟล์อะไรอ่ะ
เอาเป็น FBX เข้าไป
อ๋อ
ซึ่งเราจะต้องเน้นว่ากาง UV ให้ดีแล้วก็ UV ไม่ซ้อนกันมันจะมี detail ในเรื่องของ UV อีกแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เราสามารถที่จะจูนได้หมดแอนิเมชันทุกอย่าง
อืมอืม อืม
จะต้องมีจอย
อืม
ดังนั้นมันก็จะมีคนไปสร้างสคริปต์นู่นนี่นั่นมาเสริมเพื่อช่วยให้เราถ่ายเทจากมายาได้สะดวกขึ้น
เออเออ แล้วมันสามารถจะ animate ใน Unreal ได้ป่ะ
animate ได้แต่แทบไม่มีใครทำในนั้น โดยมาก
อ๋อ
ถ้า ไม่คือไม่ว่าจะเกมหรือ workflow ที่จะมาใช้ทำหนังสั้นทำ short film อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนล้วนใช้มายา
อืม
เพราะมายาเนี่ยมันมีเครื่องมือในการทำแอนิเมชันที่มันสมบูรณ์แบบอะ
อืมอืม
มากกว่า แล้วก็ถ่ายโอนบางส่วนไปที่ Unreal พี่มองว่าสำหรับคนที่ใช้งานจนคล่องอะ กระบวนการตรงนี้ในการถ่ายโอนข้อมูลจากมายามา Unreal เนี่ยพี่คิดว่าเผื่อไว้สัก2วัน
อืม
ทำ short film สักเรื่องนึงเผื่อขั้นตอนนี้ไว้สัก2วัน
อืม
ถ่ายโอนเข้ามาเสร็จเนี่ย 95% เนี่ยเราจะได้จบใน Unreal เลย
อืม
ประมาณนั้น
แต่ว่ากล้องเนี่ยเราต้องไปสร้างเองใหม่ใน Unreal ใช่ป่ะ
กล้องเอาไปจากมายาได้เลย
อ๋อ animate กล้องไปให้เรียบร้อยเลย
ใช่ทำเรียกว่า animate ทุกอย่างจบในมายา
อ๋อ
มีบางอย่างที่จะส่งออกไปสิ่งที่พี่ชอบมากอย่างใน Unreal คือ ใคร comp ไม่เก่ง ใครจัดแสงไม่เก่งอะ
อืม
ไปใช้ Unreal ช่วยได้
อืม
การ simulate แสงของมันการไฟของมันเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเรียกว่ามันสวยง่าย
อ่า
แล้วมันมี post effect
อืม
อย่างเช่นแบบแต่ก่อนพี่ทำ CG จะไป comp lens flare พวก glare พวกแสงอะไรที่มันออกจากเลนส์เวลาที่สมมติกล้องมันเจอแสงผ่านเนี่ยมันจะเกิด flare เกิด
อืมอืม อืม
glare
อ่า
ในนั้นมันมีให้หมด
อืม
มันมี post effect ซึ่ง เราไปติ๊กเลือกเลยแล้วเราแบบเลือกเหมือน Lightroom อะเลือก Light Temperature ปรับแสงปรับสีปรับพวกค่า
อ่า
level ปรับอะไรทุกอย่างมันมีไกด์ให้หมด Chromatic Aberration พวกแสงสีรุ้งอะ
อืม
แบบเลียนแบบพวกเลนส์โบราณวินเทจอะ
อืม
Vignette พวก Depth of Field ทุกอย่าง Animate Real Time อย่างนั้น
อ่า อืม
Depth of Field Motion Blur ซึ่งเป็นอะไรที่แบบมันเป็นเอฟเฟกที่ถ้าเกิด render ใน 3D กับ
อืม
Arnold อย่างเงี้ย
นานโคตร
นานคือคนที่ทำได้คือคนที่สามารถยึดแลบที่มอได้
ๆเออ
หรือว่ามีเครื่องเยอะพอ หรือมีตังพอที่จะไป render ใน render farm แต่ใน Unreal Depth of Field Motion Blur 8K 4K
อืม
กดไปเลยมาหมดเออคือจูนง่ายใช้แล้วสนุกมันเหมือนเราอารมณ์แบบเหมือนเรา
เออ อืม
comp ใน Lightroom อะแต่เป็นภาพเคลื่อนไหวอะวันนั้น
แล้วแบบนี้น่าจะเหมาะกับงานพวกสถาปัตย์ไหม Unreal
โหสุดๆโรงเรียนที่สอนทำสถาปัตย์ที่แบบภาพสวยเรียกว่าในดวงใจนะ SOA State of Art เนี่ยเขาก็ใช้
อืม
Unreal
อืม
ใช้มานานแล้วด้วย คือเขาให้นักเรียนเนี่ยทำโมเดลทำ texture เนี่ย Substance Painter Maya 3D Max อะไรก็ได้
อ่า
แต่สุดท้ายไปจบอะทำ Lighting อะ ต้อง Unreal เพราะมัน real time
อืมอีกอย่างหนึ่งที่คนน่าจะสงสัยก็คือพวก สภาพแวดล้อมอ่ะพื้นดินก้อนหินต้นไม้ ใบหญ้าอะไรพวกเนี้ยมันสร้างได้แบบ ง่ายแค่ไหนหรือว่ามันยากหรือเปล่า
ต้องบอกงี้ว่า จริงๆเทคโนโลยีเนี่ยมันเดินทางมาถึงจุดที่อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ story หลักเนี่ยเอาจริงๆคนเริ่มไม่แคร์ในคลาสเรียนของ architect เนี่ยพี่ไปเรียนมาเขาบอกว่าเราสนใจมากว่าคุณจะสร้างโครงสร้างยังไงฟังก์ชันการดีไซน์คุณเป็นยังไงคุณต้องเล่าออกมาแต่เราไม่สนว่าก้อนหินที่อยู่ข้างล่างตรงนั้นน่ะใครสร้าง
อืม อืม อืม
คือพี่เนี่ยมองในมุมของ artist คือว่าในมุมของ artist เราต้องมองว่าแม้แต่หินก้อนเดียวเนี่ยเราควรที่จะรู้ว่ามันสร้างยังไง
เออเออ
อันนั้นน่ะถูกต้อง
อืม
แต่พอเรามองในมุมของลูกค้า
อืม
มองในมุมของ value จริงๆหรือในมุมของดีไซน์เนี่ยหินก้อนนั้นน่ะ ไม่มีใครสนว่าใครสร้างแต่เราสนว่าภาพรวมของสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอ
อืม
เรานำเสนอมา priority มันเนี่ยที่หนึ่งคือดีไซน์ดีไซน์ตึกรถแน่นอนเราต้องทำเองในมายา
เออ อืม
แต่หินหญ้าหรือว่าต้นไม้บางอย่างที่เป็น prop
อืม
ที่ไม่ใช่ element หลักเราใช้วิธีซื้อเอา
อืม
ใน Unreal มันมี Marketplace แล้วก็ใน Unreal เนี่ยถ้าเกิดเราไป
อ๋ อ
search ดูเนี่ยเราจะเห็น หลายคนมาก
อืม
ใช้ในการทำ short film แล้วเขาจะทำ character แบบจัดเต็มเลย
อืม
character คือเขาจัดมาตามดีไซน์ตามทุกอย่าง animate จัดเต็ม แต่พอเขาจะทำต้นไม้เป็นป่าเนี่ยแล้วสมมุติว่านั่นคือป่าสนเขาเลือกที่จะซื้อต้นไม้ที่เป็นต้นสนมาเลยแล้ววางเพื่อนำเสนอให้งานมันอลังที่สุด
อืม
พี่เลยมองว่า แนวคิดหนึ่งที่ได้จากการมาใช้เครื่องมือตรงนี้คือมัน unlock ก็ทำให้คนที่เรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆอ่ะ
อืม
สามารถจะนำเสนอจินตนาการอ่ะได้ อลังขึ้น
อืมก็เติมเต็มส่วนที่ขาดไปอะนะเหมือนตอนเรียนก็จะมีแบบหลายๆครั้งที่เราอยากจะมี
ใช่
background สวยๆแต่ว่ามันต้องทำทีละต้นไม่มีใครทำได้เลยสมมติจะ present บ้านแล้วให้มันเห็นเส้นขอบฟ้า
อ่ะฮะ
<laughs> โคตรยากเลย
ต้องเลี่ยงอ่ะนะ
เออ
ต้องไปใช้แบบเทคนิคบ้าบออะไรต่างๆเพื่อเลี่ยงคือพี่ก็เหมือนกันตอนที่ทำงาน thesis จำได้เลยว่าวาดฝันไว้สวยมากเหมือนอารมณ์
อืมอืม
Unreal Engine อ่ะแต่ในสมัยนั้นมันไม่รู้จะทำไงอ่ะ
อ่า
Matte Painting กากๆวางไปงานแบบ แย่งานแย่เลย
อืม
แต่ในวันนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีหลายอย่างให้เราเรียนรู้แล้วให้เรารู้จักที่จะใช้มันถ้าเราใช้มันเป็นอ่ะรางวัลที่เราได้คือเราจะสามารถวางโลกทั้งใบอ่ะ
อืม อื ม
ลงไปได้อะแล้วเราสามารถที่จะใช้สิ่งนั้นขับตัว character หลักที่เราสร้างอย่างความภาคภูมิอะให้มันแบบอลังอะ
เออ เอองานมันก็จะเต็มมากเลยพัดว่าเหมาะกับ
อารมณ์หนังอะ
thesis นี่แหละมากๆเลยเพราะว่า เราเน้นแค่เนื้อเรื่องเน้นตัวละครหลักแล้วเวลาทั้งหมดไปโฟกัสกับสิ่งที่เราจะ present
ใช่
และให้อันเนี้ยมันช่วยในเรื่อง background อ่ะน่าจะช่วยได้ดีเลย
ใช่จริงๆแล้วกลุ่มที่ตอบโจทย์มากที่สุดคือกลุ่มนี้กลุ่มนักเรียน
อืม อ๋อ
นักศึกษาที่ตอบโจทย์มากที่สุดคนที่นำเสนอไอเดียของตัวเองแบบเพียวๆงานประกวดเนี่ยเหมาะสุดๆเลยงาน
อืม
architecture ที่แบบมีโครงสร้างที่แน่นอนแล้วแล้วต้องการดันในเรื่องของความอลังอะเอา
อืม
Unreal ลงไปได้
เออ
พี่ว่า แอนิเมชันซีรีส์เนี่ย ก็ยังได้ประโยชน์นะ
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยเราต้องการภูเขาที่เป็นป่าสนทั้งใบอย่างเงี้ย
เออเออ
มันมีวิธีทำใน 3D ทำได้ แต่ Unreal มันนำเสนอวิธีที่เรียกว่าไงเราไม่ต้องรู้ลึกมากขนาดนั้นแต่เราทำได้
อืม
เออมันเติมเต็มมากขึ้นจริงๆที่พี่เคยเจอคือ ดีไซเนอร์จินตนาการเขาว่าสุดยอด
อืมอืม
เขาต้องการสิ่งที่เขาต้องการคือเขียน concept art มาสุดยอดแต่ production น่ะทำไม่ได้
อืม
เพราะ production น่ะมันติดด้วยเทคนิคติดด้วยหลายอย่างแต่
เออ
Unreal Engine น่ะมันปลดล็อกมันทำให้
อืม
production น่ะ ใช้พลังงานเท่าเดิมอัดลงไปอ่ะแล้วคุณได้ landscape ที่แบบสุดยอดอ่ะ
อืม
เออมันเป็นอะไรที่เป็นเหมือนบรรทัดฐานใหม่เลยอ่ะ
อืม
ของการทำแอนิเมชันอ่ะพี่ว่ามันเป็นเรื่องใหม่เลยอ่ะ พี่ว่านะอารมณ์แบบ ZBrush อ่ะเราลองยกแบบเคสที่ไม่มาเจอกันเลยนะ ZBrush คนปั้น character อย่างพัด
อืม
เดิมทีพัดก็ present ใน ZBrush หรืออาจจะ present ในมายาดีหน่อยก็ present ในมายา
ใช่ใช่ เป็นฉาก เรียบๆเพราะว่าแม่ง background แม่งทำยาก
มันติดตรงนี้
เออ อืม
คืองานของเราที่เราปั้นอย่างดีเนี่ย แล้วจะไปสร้างฉากโอ้โหมันต้องปั้นอย่างดีอีกซึ่งโอเคการเรียนรู้การทำอย่างนั้นมันดี
อืม เออเออ
แต่ลองจินตนาการดูถ้าเราอยู่ใน stage ที่ว่าเราปั้นเป็นแล้วแล้วเราต้องการจะนำเสนอ
อืม
main idea ให้มันสุด
เออ
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะทำยังไงดีวะเพื่อเราจะมีฉากที่มันเสริมไอเดียเสริมพลังของเราขึ้นไปได้
อืม
การใช้ Unreal เนี่ยมันคือ asset management ที่เรามีต้นไม้สัก3แบบ
อืม
เรามีเสาโรมันเรามีพื้นอิฐแตกสัก3แบบแล้วเราใช้มันในการวางอะ
อืม
เติมหญ้าเติมต้นไม้เคลื่อนไหวเติมใบไม้เติมน้ำเติมท้องฟ้าที่มันสวยๆลงไปอะ
เออ
ใช้เวลาไม่นานเนี่ยงานเราแบบ ถีบขึ้นไปสู่ฟ้า
เอออยากทำเลย
สมมุติเรามีโลกสักอันนึงอ่ะเราซื้อมาก็ได้เวลาเรานำเสนองานนะเราบอกเลยซีนเนี้ยเราซื้อมา
เออ
แต่ element หลักไอเนี้ยเราทำเรามาแยกเลยคนดูมีใครบ้าง ถ้าคนดูเป็นลูกค้า
อืม
ลูกค้าจะรู้สึกเลยว่าโหคุณนำเสนอได้อลัง
เออ
ถ้าคนดูเป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นในทีมเนี่ยเขาก็จะมีโจทย์อยู่ถ้าสมมุติว่าต้นไม้เนี่ยไม่ใช่โจทย์เขา
อืม อืม
โจทย์ก็คือ character หลัก character หลักดีไซน์ของโครงสร้างที่อยู่ด้านหน้า
อืมอืม
ข้างหลังเนี่ยถ้าเราทำอลังหัวหน้าก็ happy
เออ
เขาบอกเฮ้ยเฮ้ยคุณนำเสนอตรงนี้ได้ดีเป็นประมาณนั้น
อืมอืม นึกได้อันนึงเหมือนพวกโฆษณารถยนต์น่ะอย่างรถแบบเท่ๆหรูๆ
อือฮึ
เราไปจอดอยู่หน้าบ้านเราอย่างเงี้ยมันก็จะดูราคาตกมากเลยแต่ถ้าไปจอดใน scene แบบ architecture หรูๆแบบอลังการสุด
อ่า พี่ไม่ได้สนับสนุนว่าเฮ้ยคุณสามารถที่จะไปช้อปปิ้งของใน Marketplace แล้วเอามาใช้ฟรีนะ
ๆเออเออ
แต่พี่กำลังบอกว่าถ้าสิ่งนั้นเป็น secondary เป็นรายละเอียดลำดับที่2อ่ะ
อืม
คือแน่นอนคุณต้องทำ primary อ่ะด้วยตัวเองให้มันแจ่มที่สุด
อืมอืม
เพราะว่าดีไซน์เราถอดดีไซน์ออกมานี่คือเราทำได้
เออ
แต่อิฐอ่ะหนึ่งก้อนอ่ะมันอาจจะไม่ต้องก็ได้ แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องนำเสนอไงก็ได้ ให้งานนี้มันอลังมันมี value ออกมาได้ชัดเจนมากที่สุดประมาณนั้น
อืม
คนที่อยู่ในสาย architect ที่แบบนำเสนอบ้านเป็นภาพนิ่งอ่ะ
อืม
พี่จะบอกเลยว่าทุกคนสามารถที่จะแบบเรียนรู้เพิ่มอีกสักหน่อยอ่ะเอาเข้ามาใน Unreal อ่ะ
อืม
กล้องเลื่อนเบาๆแต่ว่าทุกอย่างมันแบบอลังอ่ะแบบ
<laughs>
ดูแล้วมันแบบถามว่าเฮ้ยลูกค้าไม่ได้ต้องการขนาดนั้นลูกค้าจะต้องการภาพนิ่ง แต่ในมุมของพี่นะเท่าที่พี่ได้เรียนรู้กับโปรแกรมนี้อยู่ประมาณ3
อืม
week แล้วนะ
อืม
เรียนทุกวันเนี่ยพี่รู้สึกว่าการที่เราได้รู้จัก tool ใหม่ๆ ที่มันเป็นเขาเรียกว่าไงมันจะเป็น
standard ใหม่
new normal อ่ะ
อ่า
คือพี่เนี่ยใช้โปรแกรม 3D มาหลายโปรแกรมมากแล้วก็ไม่เคยรู้สึกกับอันไหนว่ามันคือการเปลี่ยนที่แบบมันหลุดออกมาอีกโลกเลยแต่วิธีการของ
อืมอืม อืม
Unreal Engine เนี่ยมันทำได้แบบนั้นเลย อย่างเช่น Animation
อืม
ถามว่าคนจะทำแอนิเมชันได้ดีเนี่ยแค่ render สวยหรือเปล่ามันไม่ใช่ พี่กำลังมองว่าเฮ้ยเวลาที่เหลือจากการที่คุณใช้พลังงานของ Unreal มาช่วยสนับสนุนเนี่ยสามารถเอาไปพัฒนาเรื่องของความรู้ในเรื่องของการเล่าเรื่อง
อืม
เรื่องของมุมกล้องการตัดต่อ มันมีศาสตร์อีกหลายศาสตร์ที่มันจะช่วยดันให้งานเนี่ยมันดีขึ้นแต่เดิมทีเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะไปให้ความสำคัญกับตรงนั้น
อืม
เพราะเราต้องไปสร้างต้นไม้
เออใช่
แล้วเราก็สร้างออกมาแล้วก็ดูแล้วก็เครียดด้วย
ใช่
ทำไมมันไม่สวย เราอยากจะมีป่า แต่ทำแล้วมันไม่ได้
เออ
ตอนนี้มันก็จะปัญหาเหล่านั้นนะมันจะถูกทุเลาลง ถ้าเกิดเราเปิดใจนะที่จะลองมาเรียนรู้กันไอ้โปรแกรมนี้
แล้วเวอร์ชัน5มันก็กำลังจะมาแล้วนี่ใช่ป่ะ
ใช่ เท่าที่อ่านข้อมูลมานะ
อืม
งานที่เขา demo เนี่ย มันแน่นอนว่ามันต้องเป็นงานที่ ใช้ความสุดยอดของทุกๆ ส่วนมาประกอบกัน
อืม
เราอาจจะมองว่านั่นคือที่สุด
เออ
ดีที่สุดอ่ะมันได้ขนาดนั้นเลยนะ แต่เวลาเราเข้าไปสัมผัสมันจริงอ่ะ ไปสัมผัสมันอ่ะ
อืม
เราจะได้เจอความจริง
อืม
ว่าเฮ้ยมันดีกับเราจริงๆไหม
เออ
แล้วในมุมของพี่เท่าที่พี่ลองสัมผัสมันเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันทำให้พี่ทำงานได้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้พี่ create animation ได้ จากเดิมความคิดที่ว่า เอ้ยอยากทำ short film สักเรื่องหนึ่ง แต่เราคงต้องมีเวลาสัก3-4
อืม
เดือน
เออ
ลืมไปได้เลย เราแค่ใส่เวลาไปกับการทำ character หลัก rig animate
อืม
render โยนเข้ามาแป๊บเดียว
เออ
เออแป๊บเดียวแบบได้ช็อตสวยๆ อลังการต้องการแบบดาวเคราะห์น้อยหรืออะไรเงี้ยจัดได้อวกาศเมฆเมฆอะไรเงี้ยมาหมด
อืมอืม
เรียกว่ามันยกระดับขึ้นมาโดยที่เรา ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดเนี้ย
เออ
จริงๆด็อกเตอร์บอกพี่มานานแล้วแหละถ้าพี่เรียนรู้ไปตั้งแต่ตอนด็อกเตอร์บอกนะป่านนี้ <laughs> สบายตัวไปแล้ว
อาจจะถามซ้ำแต่ว่าหลายคนที่รู้จักโปรแกรมนี้ก็คงอยากรู้ว่ามันต้องมีการซื้อไหม license ยังไงโปรแกรม Unreal เนี่ย
มันฟรี มันเถื่อนมากคือ Unreal เนี่ยมันมี solution เนี่ยว่าอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ต้องการจะทำเกม
อืม
เราต้องการจะทำคอนเทนต์ที่เป็น interactive ออกไปเนี่ยเขาก็จะมี rate อยู่ว่าเมื่อคุณได้รายได้ ถึง1ล้าน USD คุณต้องให้เขา
อืม
5%
เออ
แล้วมันก็จะมี in detail อีก มันจะมี in detail มีในเรื่องของการคำนวณอยู่ซึ่ง มันจะมีรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในเว็บของเขาแต่ในมุมของคนที่ใช้
อื ม
Unreal เนี่ยในการทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เกมเขาจะใช้ในภาษาในเว็บเขาเขียนว่า
อืม
non game
อืมอืม
เอาไป render ไปพัฒนาโปรเจกต์อะไรบางอย่างคุณสามารถใช้ได้ฟรี
อืม
หรือถ้าเกิดใครไม่แน่ใจเนี่ยว่าเฮ้ยที่เราใช้เนี่ยถูกต้องไหมก็เขียนเมลไปหาเขาเลย
เออ
ถามเขาเลยอย่างพี่ก็เขียนไปเลยถ้าพี่จะสอนพี่ก็เขียนไปเลยว่าผมใช้แบบนี้ได้ไหมต้องจ่ายคอมมิชชั่นยังไงก็เรียกว่าไงแบบโปร่งใสไปเลยเพราะว่าเขาแฟร์มากอยู่แล้วแนวโน้มของโปรแกรมตอนนี้ที่เราได้ยินข่าวเนี่ย
เออเออ อืม อืม อืม
Maya Indie อย่างเงี้ยถูกอย่างกับ Photoshop Nuke Indie อย่างเงี้ยมันมายังกับรู้จักกันเลยอะ
เออเออ
มันมาพร้อมๆกันมันคือสัญญาณที่บอกว่าเฮ้ยเขากำลังสนใจคนตัวเล็กๆเขาอยากจะทำให้คนฟรีแลนซ์คนหนึ่งอะที่แบบไม่ได้มีงานอลังการเท่าบริษัทอะ
เออ
สามารถที่ใช้โปรแกรมแท้สร้างงานแล้วแบบไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ประมาณนั้นมันก็เป็นเรื่องดีมาก
อืม อืมอืม
คนที่เหมาะที่จะเรียนรู้ Unreal เนี่ยหนึ่งเลยมันไม่ง่ายบอกเลยมันมีวิธีที่บางอย่างอาจจะขัดเราแต่เท่าที่พี่ลองแล้วพี่ส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่า
อืม อืม
ไม่เรียนรู้ไม่ได้
เออ
เพราะว่ามันเปลี่ยนวิธีการทำงานมันเปลี่ยนเป็นมันเป็น new normal อ่ะ
อืม
ใช่ มันไม่มีทางที่จะมี renderer ตัวไหนที่มัน real time ได้แบบนี้
อืม
real time แบบกดเปี้ยงมัน render ออกมาทีละ5เฟรม5 เฟรม5 เฟรมอ่ะ
โอ้โห
มันเป็นไปไม่ได้เพราะอย่างโปรแกรมอื่นอย่างจะมา GPU คุณจะใช้ Titan คุณจะใช้การ์ดอะไรก็ตามอ่ะมันไม่ได้
อืม
real time แบบนี้ <laughs> มันตึ้งแล้วมันก็ต้องรอแบบนึงตึ้งแล้วก็รอแต่อันนี้มันปุ้ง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 เหมือนปืนกลยิงอ่ะ
อืม เออ <laughs>
แล้ว 8K อ่ะ
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะมีบางอย่างรายละเอียดบางอย่างที่มันเป็นเทคนิคหลอกใน Unreal อ่ะ
อืมอืม
มันอาจจะดูแบบไม่ได้เนียน reflection มันอาจจะไม่ได้กริปขนาดนั้น แต่พี่ว่าถ้าวันนี้เขาทำได้ขนาดนี้อีกแป๊บหนึ่งอ่ะ <laughs> พี่ว่ามันจะกริปหมดเพราะตอนนี้มันได้ทุกอย่างหมดแล้วมันใช้เรียกว่าเป็นมันใช้วิธีการที่ฉลาดที่สุดในการจำลองความสวยงามออกมาให้เราเห็นด้วยเทคนิคที่มันไวที่สุดก็เลยคิดว่าวันนี้อยากให้ทุกคนน่ะนักเรียนของ
เออเออ อืม อืม
Right CG แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามในช่อง Right CG อยากให้พวกเราลองรู้จักโปรแกรมนี้ดู Unreal Engine แล้วเราจะนำมันมาให้ท่านในเร็ววันนี้
ครับ
search เข้าไปดูได้เลย
อืม
Unreal Engine 4 5 อะไรเงี้ยเข้าไปดูใน YouTube เล่นๆก่อนว่าเฮ้ยมันมีแบบกระบวนการอะไรบ้างแล้วมันมีอะไรบ้างที่เราชอบนะ
ครับ หรือใครจะเล่นเกมรอก็ได้เกมส่วนใหญ่ใช้ Unreal เกือบทั้งหมดแล้วใช่ป่ะ
เขาไปเสพเกม
อ่าเกมพวกนั้นก็คือ realtime render นั่นแหละ
คือ พี่มองว่าการที่เราอยู่ในฝั่งของแอนิเมชัน
อืม
แล้วเราจะโดดมาใช้ Render Engine ของ Game Engine เนี่ยโอเคเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เราโดยเฉพาะแต่ว่า
อืม
Unreal อ่ะเขาเพิ่งเปิด seminar ในเว็บเป็น online event อันหนึ่งชื่อว่าเป็นเหมือนกับ for film
อืม
for VFX แล้วก็ for animation ก็แปลว่าเป็น tutorial ต่างๆ หรือว่าเป็นฟีเจอร์ต่างๆที่มันจะรองรับการใช้งานในเทือกนี้มากขึ้น
อืม อื
เพราะว่าอย่างล่าสุดเรื่องของ
ม
Visual Production เนี่ยเราไม่ได้มาเคยทำคลิป
อ่าอ่า
Visual Production เนี่ยมันใช้เขาใช้ Unreal นะ
อ่าอ่าใช่ที่เป็นจอฮะ
ใช่เป็นจอแล้วก็
แล้วก็ฉายเลยถ่ายเลย
ใช้กล้องเขาใช้กล้องซึ่งมีเซ็นเซอร์ติด
อืม
กล้องเนี้ยลิงก์เข้าไปใน Unreal ถ่ายแล้วถ่ายบนจอ LCD ที่ฉาย BG จริงๆ
อืม
เสร็จแล้วพอมันลิงก์กล้องเนี่ยมันก็จะคล้ายกับว่าเราถือกล้องที่อยู่ในเกม
อ่า
คือมันก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่หลาย ๆ ที่กำลังทำอยู่ แล้วก็ Visual Production เนี่ยเป็นอะไรที่มันเหมือนมันตัดตอน
เออไม่ต้องออกกองเลย
แบบขั้นตอนบางอย่างที่ใช้เวลานานมากออกไป
อืม
ใช่ มันก็เหมือนเดิมเหมือนกันเลย มันเพิ่มให้คนใช้จินตนาการได้มากขึ้น โปรแกรมอะไรก็ตามอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีความสามารถในการทำให้คนน่ะ สะดวกสบายแล้วสร้างสิ่งที่ดีขึ้นได้ไอ้พวกนั้นน่ะคือเป็นตัวที่เปลี่ยนโลก
อืม
ดังนั้นเราอาจจะต้องสนใจมัน
เออ
หน่อยสำหรับโปรแกรมที่มันเป็นลักษณะนั้น จบ